สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับตาซ้ายทางช่องสมจิตรชาแนล นี่ตาซ้ายก็อยู่ในโคกในป่า อยู่ในโคกในป่าเช่นเคย มื้อนี้จะพาพี่น้องไปเบิ่งการสร้างบ้านให้สองแม่ลูกในป่าลึกลับ จะเป็นไง ห่างไกลจากหมู่บ้าน จากหมู่บ้านใหญ่ประมาณ 4 กิโล 5 กิโลพี่น้อง อยู่ไกลสังคม อยู่ไกลความเจริญ ขาดหลายๆ อย่าง ขาดน้ำ ขาดไฟ ไฟฟ้าบ่มี สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าสร้างได้หลายปานใดแล้ว สร้างบ้านให้สองแม่ลูก ในป่าลึกลับนี่ ไปพี่น้อง พาไปเบิ่ง ฮอดแล้วพี่น้อง <coughs> สร้างบ้านในป่าลึกลับ แล้วก็มีสร้าง นี่กำลังเฮ็ด <coughs> นี่บ้านของผู้เป็นแม่ บ้านของยาย มุงด้วยแผ่นโลซิ่ง แผ่นโลซิ่ง <coughs> เอาบ้านในป่าลึกลับนี่เธอ สร้างบ้านในป่าลึกลับ ไอ้สองแม่ลูกเนาะ
ลูกสาวเจ้าบอกไปนะแม่
เออ
สาวไล่ออกจากเฮือนมา
ไล่ออกจากเฮือน
เออ นี่มาอยู่ไฮ่อยู่นาห่างไกลจากชุมชนใหญ่ตั้ง 4 กิโลแม่นบ่ล่ะ บ้านอยู่ไกล บ่มีไฟฟ้า บ่มีน้ำประปา ห่างจากหมู่บ้านใหญ่ 4 กิโล
ขี่ก็เสียมขุดมาสิ
ก็ดีจังซั่นตั๊ว นี่เป็นบ้านของยาย บ้านของคุณยาย นั่นของคุณลูกชายแล้ว ทางด้านนั้นพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ใช้หยังแอมนี่ เชื้อราบ่
เชื้อราพุ่นเด้
โอ้ โอ้ ขนาดอยู่ในโคกในป่าใส่เชื้อราแอมนี่ถือว่าฝีมือเดียวเลย
บ่เอาแป้งเก่าแล้ว
แป้งเก่าบ่มี ผูมาแล้ว ปวกกิน
บ่แม่นเนาะ คันแม่นข่อยอยู่ซื่อข่อยเฮ็ดฮ้านมาเด้ คันแม่นข่อยอยู่กินกันแห้งที่ข่อย ข่อยเฮ็ดฮ้านไว้แล้ว
มี <coughs> ลูกมีหลานมาเฮ็ดให้ คนสองคนกับเจ้าของ ร่วมกันเฮ็ด อยู่ในโคกในป่า ในป่าลึกลับพี่น้อง อยู่ไกลความเจริญหลาย
อยู่เวียงลับแลติ
เออ หมู่บ้านลับแลเลย ออกมาอยู่หัวไฮ่ปลายนา ห่างไกล ยังขาดหลายพี่น้อง เอฟซี <coughs> ขาดไฟฟ้า ขาดน้ำประปา ห้องน้ำ สร้างกำลังเฮ็ด แต่พายเบิ่งเฮียนลูกชายเรา แล้วไปใส่ล่ะลูกชายเราไปใส่ล่ะ
ใต้เป็นเขาบ้าน
โอ้ลูกชายเราเข้าบ้านเข้าบ้านไงเนาะ เป็นได้ถ้ามันดูแท้ ลูกชาย คือบ่ผักบ่พอดเนี่ย
คนก็แล้ว
ผักบ่แล้ว
ถ้าผู้ใดเนาะ
มาผู้เดียว นี่คุณยายเจ้าของบ้านแล้วกำลังทำความสะอาด โคกสะอาดป่า <coughs> พี่น้องผู้ซอยเป็นโซลาร์เซลล์เป็นที่กา ทักของมาได้พอดี ขอพี่น้องยิบซี่ทุกคนล่ะ ให้ยายอยู่ไกลเนาะ แม่นบ่ตะเซ็งอยู่ไกลเด้ หมู่บ้านในป่าในโคก อยู่คนเดียวอยู่กับลูกชาย บ้านในป่าลึกลับ ก็มีแต่ลูกแต่หลานเบิ่งนี่แย่งกันตัว
แหม่ให้เราไปหยังไปจะมาเรียกต้นแขก เลี้ยงไว้ปลูกอยู่ให้เฮา คันพ่อ ให้กูก็มีคัน
แม่น ไปเบิ่ง <coughs> ทางนี้บ้านลูกชาย เฮ็ดแล้วแล้ว นี่เป็นหลังของลูกชายเรา <coughs> ยังไม่มีไฟฟ้าบ่มีไฟ โซลาร์เซลล์ก็บ่มีพี่น้อง ผู้ใดมีจิตใจอยากบริจาคให้เรา ก็ ทักเข้ามาส่งข้อความเข้ามาได้พี่น้องเด้อ นี่หลังนี้แล้วแล้ว ได้นอนเราได้ขึ้นอยู่แล้วนี่ น้ำก็บ่มีตักน้ำหนองมาใส่ บ่อาบ พาเบิ่งแนวแอม แนวแอม ใส่แป้นไฟฝาไม่ฝา SG SCG ผมย่างดีพี่น้องกากลาช้าง เป็นสีเปียก ประดู เจียนประดูฮึกนั่นแหละไม่ค่า สากันล่า ยังก็มีแต่ลูกหลานมาเฮ็ดให้เราพี่น้อง
แล้วก็ค่อย ขึ้นตัวนั้นเนาะลั่นเนาะ
ลูกๆหลานๆมาเฮ็ดให้
คันบ่เฮ็ดข้างหน้านี่
บ่ได้จ้าง
ตาเปียกหมด พอดีไหม
ติดตามไปเรื่อยพี่น้อง
ข้างหลังบ่มี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดเป็นรีสอร์ทได้หมดแล้วเนี่ย
บ้านในป่าลึกลับนี่ก็เสียเท่ากับ มันจะก็เห็นว่า
สร้างรูปร่างก็ว่าไป
สร้างเราก็รูปร่างหน้าตาดี
ว่าไป
สร้างก็ได้ ลูกหลานเรานั่นล่ะเอามาเฮ็ดให้ ไฟฟ้าก็บ่มีน้ำประปาก็บ่มีตักน้ำหนองมาใส่เนาะ
บอกเขาเจ้าเนี่ยสร้างก็สร้างพลังใบ
<laughs> สร้างพลังใบ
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 พลังมา
สร้างช่างพลังใบ พี่น้องเด้อ
กำลังนกเข้าเลยดึกเข้าไป
ครับ พี่น้องที่มีจุดประสงค์ที่ซอยเรา เป็นไฟโซลาร์เซลล์หรือเดินน้ำต่อน้ำกะ ทักเข้ามาขอความส่งเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มื้อแล้วจะพาพี่น้องมาเบิ่งมื้อขึ้นเฮือนใหม่ เอาคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ก่อนพี่น้อง